สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลแห่งโชคลาภ สถานที่ที่พลังงานของจักรวาล ความศรัทธาในโชคชะตา และพลังแห่งบุญกุศลมาบรรจบกัน วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ ความมหัศจรรย์ และพลังที่อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจและศรัทธาที่มั่นคง หัวข้อในวันนี้คือ เปิดดวงโชคลาภประจำวัน จักรวาลส่งสัญญาณถึงคุณแล้ว ถ้าคุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ จงรู้ไว้เลยว่า ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุแห่งมัน และการที่คุณได้ยินเสียงนี้ในเวลานี้ ก็คือสัญญาณว่าจักรวาลกำลังจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ โชคลาภไม่ใช่เพียงแค่การได้ทรัพย์สินเงินทอง แต่คือการได้พบเจอสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต บางครั้งเป็นโอกาสที่คุณเฝ้ารอมานาน บางครั้งเป็นคนที่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณ และบางครั้งก็เป็นคำตอบจากคำถามที่คุณเก็บงำไว้ในใจมาเนิ่นนาน ทุกๆวัน จักรวาลจะกระซิบสัญญาณเล็กๆให้กับผู้ที่เปิดใจรับฟัง บางครั้งมาในรูปแบบของความฝัน บางครั้งมาในรูปแบบของคำพูดจากใครสักคน และบางครั้งก็มาในรูปแบบของความบังเอิญที่เหมือนจะไม่มีความหมาย แต่ถ้าคุณตั้งใจฟังด้วยใจ คุณจะรู้ว่ามันคือกุญแจที่เปิดทางสู่ความมั่งคั่ง และความสำเร็จในชีวิต วันนี้ผมอยากให้คุณลองวางใจลง หายใจลึกๆ และเปิดหัวใจรับฟังอย่างเต็มที่ เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับฟังต่อจากนี้ ไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่มันคือพลังงานที่จักรวาลส่งตรงมาถึงคุณ เพื่อปลุกให้คุณเห็นหนทางใหม่ หนทางที่เต็มไปด้วยโชคลาภ ความสำเร็จ และความมั่งคั่งที่คุณคู่ควร คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมบางคนเหมือนจะมีโชคอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ราบรื่น มีโอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆ นั่นไม่ใช่เพราะพวกเขาเกิดมามีโชค แต่เพราะพวกเขารู้จักเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาล พวกเขาเปิดใจ และไม่ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งดีๆที่กำลังวิ่งเข้ามาหา จักรวาลทำงานด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเชื่อ และสิ่งที่คุณรู้สึก คือสิ่งที่จะถูกส่งออกไปเป็นพลังงาน และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับคืนมา ถ้าคุณคิดถึงแต่ความขาดแคลน คุณก็จะเจอแต่ความขาดแคลน แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสมควรได้รับโชคลาภ สมควรได้รับความมั่งคั่ง คุณก็จะเปิดประตูให้จักรวาลส่งสิ่งเหล่านั้นกลับมาสู่ชีวิตคุณ ดังนั้น การเปิดดวงโชคลาภประจำวัน ไม่ใช่การนั่งรอปาฏิหาริย์ แต่คือการปรับจิตใจให้สอดคล้องกับพลังงานที่ดี และพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆที่กำลังมาถึง วันนี้จักรวาลอาจจะกำลังส่งสัญญาณให้คุณเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรืออาจกำลังบอกให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าที่เคย หรืออาจกำลังส่งคนคนหนึ่งเข้ามาเพื่อเปิดทางแห่งโชคลาภที่คุณไม่เคยคิดฝัน ลองฟังด้วยหัวใจ แล้วคุณจะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกการพบเจอ ทุกโอกาส ทุกโชคลาภ ล้วนถูกจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์แบบโดยจักรวาล เพื่อให้คุณก้าวเดินไปสู่เส้นทางที่คู่ควรกับชีวิตคุณ ทุกโชคลาภ ทุกความมั่งคั่ง ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่มาจากการสั่นสะเทือนของพลังงานที่คุณส่งออกไป คุณคือแม่เหล็กดึงดูด คุณคือผู้สร้างความจริงของตัวเอง และในทุกๆวัน คุณสามารถเลือกได้ว่าจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต จักรวาลไม่เคยปิดกั้นใคร มันพร้อมจะมอบสมบัติแห่งความอุดมสมบูรณ์ให้ทุกคน เพียงแต่คุณต้องเป็นผู้ที่เปิดใจ และยอมรับว่า คุณคู่ควรกับความมั่งคั่งนั้น คุณคู่ควรกับโชคลาภนั้น และคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความสมหวัง วันนี้ สัญญาณจากจักรวาลกำลังส่งมาบอกคุณว่า ถึงเวลาที่คุณต้องเลิกสงสัยในตัวเอง ถึงเวลาที่คุณต้องหยุดเปรียบเทียบกับใคร และถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมาใช้พลังศรัทธาในตัวเองอย่างแท้จริง เพราะความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในจิตใจที่พร้อมจะเปิดรับ เมื่อคุณคิดบวก คุณเชื่อมั่น และคุณส่งพลังศรัทธาออกไป คุณจะเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณจะได้พบคนที่เป็นเหมือนกุญแจไขประตูโชคลาภ และคุณจะพบว่าทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาล้วนถูกจัดเรียงมาเพื่อพาคุณมาถึงวันนี้ วันที่คุณเริ่มตื่นรู้ว่า คุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่คุณคือผู้สร้างโชคชะตา อย่าลืมว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่เพียงเงินทองที่อยู่ในมือ แต่คือความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ในหัวใจ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี เมื่อคุณแบ่งปันสิ่งเล็กๆให้ผู้อื่น เมื่อคุณมองโลกด้วยใจที่เปิดกว้าง พลังแห่งจักรวาลจะตอบแทนด้วยโชคลาภที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณคาดคิด วันนี้ หากคุณกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน หากคุณกำลังสงสัยว่าโชคชะตาจะพาคุณไปทางไหน ขอบอกคุณตรงนี้ว่า ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว จักรวาลไม่เคยทอดทิ้งใคร และทุกก้าวที่คุณเดิน ล้วนมีพลังงานคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เพียงแค่คุณเปิดใจรับฟัง คุณจะได้ยินเสียงกระซิบของจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาที่คุณจะได้รับโชคลาภแล้ว และโชคลาภที่ว่านั้นอาจไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณคาดหวัง แต่อาจมาในรูปแบบของแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิต อาจมาในรูปแบบของคนคนหนึ่งที่ยื่นมือเข้ามา หรืออาจมาในรูปแบบของโอกาสเล็กๆ ที่จะกลายเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ เพราะจักรวาลมักจะซ่อนพรอันล้ำค่าไว้ในสิ่งเล็กๆเสมอ ถ้าคุณอยากให้โชคลาภและความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ ปรับใจของคุณให้สอดคล้องกับพลังงานแห่งจักรวาล จงจำไว้ว่าจิตใจเปรียบเสมือนเครื่องส่งสัญญาณ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูด และสิ่งที่คุณรู้สึก จะกลายเป็นคลื่นพลังที่ถูกส่งออกไป และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับคืนมา ถ้าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วเต็มไปด้วยความกังวล เต็มไปด้วยความกลัว คุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามามากขึ้น แต่ถ้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้เป็นวันที่ฉันสมควรได้รับโชคลาภ วันนี้จักรวาลจะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้ฉัน เพียงแค่การตั้งจิตเช่นนี้ คุณก็ได้เปิดประตูแห่งโชคให้กับตัวเองแล้ว วิธีเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนั้น ไม่ได้ซับซ้อน คุณไม่จำเป็นต้องมีเครื่องรางของขลังราคาแพง ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาช่วยปลดล็อก สิ่งที่คุณต้องมีคือ ความเงียบสงบในใจ ลองนั่งลง หลับตา หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ และปล่อยวางความกังวลทั้งปวง เมื่อใจคุณสงบ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานที่โอบล้อมอยู่รอบตัว ในความเงียบนี้ ให้คุณตั้งคำถามกับจักรวาลว่า วันนี้ฉันควรเดินไปทางไหน วันนี้โชคลาภของฉันอยู่ที่ใด ขอให้จักรวาลนำทางฉัน และเปิดใจรอรับคำตอบ คำตอบอาจไม่มาในทันที แต่อาจมาผ่านสัญญาณบางอย่างที่คุณจะเจอระหว่างวัน อาจเป็นคำพูดของเพื่อน อาจเป็นข้อความที่บังเอิญเห็น หรืออาจเป็นโอกาสที่เหมือนมาถึงโดยไม่ตั้งใจ แต่แท้จริงแล้ว นั่นคือคำตอบที่จักรวาลส่งมาให้คุณ อีกหนึ่งวิธีคือ การขอบคุณ จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว แม้มันจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เพราะความรู้สึกขอบคุณคือพลังงานที่ทรงพลังที่สุด เมื่อคุณขอบคุณ จักรวาลจะมองเห็นว่า คุณพร้อมที่จะรับมากกว่านี้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ความมั่งคั่งจะไหลเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ลองทำสิ่งง่ายๆเช่นนี้ทุกวัน ตั้งใจตื่นขึ้นพร้อมความศรัทธา ฝึกใจให้สงบ รับฟังสัญญาณ และขอบคุณในสิ่งที่มี แล้วคุณจะเห็นว่าโชคลาภไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่จริงๆแล้ว มันอยู่รอบตัวคุณเสมอ รอเพียงแค่ให้คุณเปิดใจรับเท่านั้นเอง บางครั้ง โชคลาภไม่ได้มาถึงเราแบบชัดเจนทันที แต่จักรวาลจะส่ง สัญญาณ เล็กๆเพื่อบอกใบ้ว่า คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หากคุณเปิดใจและสังเกตให้ดี คุณจะพบว่าสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือข้อความที่จักรวาลกำลังพูดกับคุณโดยตรง สัญญาณแรกคือการเห็น ตัวเลขซ้ำ บ่อยๆ เช่น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภอย่าง แปดร้อยแปดสิบแปด นี่คือการบอกว่าพลังงานกำลังอยู่ในจุดที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง จักรวาลกำลังบอกคุณว่า โอกาสแห่งโชคลาภใกล้เข้ามาแล้ว สัญญาณที่สองคือการได้ยินคำพูดหรือประโยคบางอย่างซ้ำๆ เช่นมีคนพูดเรื่องเงิน เรื่องโอกาสใหม่ หรือเรื่องความสำเร็จให้คุณฟังหลายครั้งภายในวันเดียว นั่นไม่ใช่เพียงความบังเอิญ แต่มันคือการที่จักรวาลใช้คนรอบข้างเป็นกระบอกเสียงเพื่อส่งสารถึงคุณ สัญญาณที่สามคือการที่คุณพบกับความบังเอิญที่สวยงาม เช่นได้เจอคนที่ไม่ได้เจอนาน ได้รับข่าวดีแบบไม่คาดคิด หรือได้โอกาสบางอย่างที่เข้ามาในเวลาที่เหมาะสมพอดี นี่คือเครื่องยืนยันว่าพลังงานของคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา สัญญาณที่สี่คือความรู้สึกในใจที่อธิบายไม่ได้ เหมือนมีเสียงเล็กๆกระซิบว่าสิ่งดีๆกำลังมา แม้คุณยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม แต่หัวใจกลับรู้สึกมั่นใจอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกแบบนี้คือการที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล สัญญาณที่ห้าคือการฝัน ใช่แล้วครับ ความฝันบางครั้งคือภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรา คุณอาจฝันถึงเงิน ฝันถึงแสงสว่าง ฝันว่ามีคนยื่นของขวัญให้ หรือแม้แต่ฝันว่าคุณกำลังยืนอยู่บนเส้นทางใหม่ สิ่งเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของโชคลาภที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณ เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ อย่าเพิกเฉย เพราะนั่นหมายความว่า คุณกำลังสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ที่ตรงกับโชคลาภและความมั่งคั่ง สิ่งที่คุณต้องทำคือยืนยันกับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรับโชคและความอุดมสมบูรณ์จากจักรวาล เพียงแค่คุณเชื่อ เพียงแค่คุณเปิดใจ คุณก็ได้ยืนอยู่บนเส้นทางที่โชคลาภกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณแล้ว ถ้าคุณอยากให้โชคลาภเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือการสร้างพลังงานที่ถูกต้องในชีวิตประจำวัน เพราะโชคลาภไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของพลังงานที่คุณส่งออกไปสู่จักรวาล วิธีแรกคือการเริ่มต้นวันด้วยความศรัทธา เมื่อตื่นขึ้นมา อย่าเพิ่งคว้าโทรศัพท์ อย่าเพิ่งปล่อยให้ความกังวลวิ่งเข้ามาในหัว แต่ให้คุณนั่งสงบใจสักครู่ แล้วพูดกับตัวเองว่า วันนี้เป็นวันที่โชคลาภไหลเข้ามาหาฉัน วันนี้ฉันพร้อมเปิดรับความมั่งคั่ง เพียงแค่คำพูดสั้นๆนี้ คุณได้ตั้งคลื่นพลังให้สอดคล้องกับสิ่งดีๆแล้ว วิธีที่สองคือ การขอบคุณในทุกสิ่ง จงมองหาสิ่งเล็กๆที่คุณรู้สึกดีและขอบคุณ เช่นอากาศที่คุณหายใจ ร่างกายที่ยังแข็งแรง หรือแม้กระทั่งรอยยิ้มจากใครบางคน เมื่อคุณขอบคุณในสิ่งเล็กๆ คุณกำลังบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งใหญ่กว่านี้ และจักรวาลก็จะตอบแทนคุณด้วยโชคลาภที่มากขึ้นเรื่อยๆ วิธีที่สามคือ การมองเห็นความอุดมสมบูรณ์รอบตัว บางคนไม่เคยเห็นว่าตัวเองมีมากพอ เพราะมัวแต่มองสิ่งที่ยังขาด แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมอง คุณจะเห็นว่าคุณมีสิ่งดีๆมากมายอยู่แล้ว การเห็นความอุดมสมบูรณ์ในปัจจุบัน จะช่วยให้คุณดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต วิธีที่สี่คือ การแบ่งปัน อย่ากลัวที่จะให้ เพราะการให้ไม่เคยทำให้เราขาด ตรงกันข้าม การให้คือการสร้างกระแสหมุนเวียนแห่งโชคลาภ เมื่อคุณแบ่งปันสิ่งใดออกไป ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม คำพูดดีๆ หรือแม้แต่ทรัพย์เล็กน้อย พลังงานนั้นจะกลับคืนมาหาคุณในรูปแบบที่ทวีคูณ วิธีที่ห้าคือ การเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าปล่อยให้ความกลัวมาปิดกั้นโชคลาภ บางครั้งโชคดีมาในรูปแบบของโอกาสที่คุณต้องก้าวออกจากเขตปลอดภัย ถ้าคุณไม่กล้ารับมัน โชคลาภก็จะไหลไปที่คนอื่น แต่ถ้าคุณเชื่อว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ คุณก็จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด จงจำไว้ว่า การเสริมแรงดึงดูดโชคลาภไม่ใช่การรอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แต่คือการสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวคุณเอง ทุกการคิดดี พูดดี ทำดี ล้วนคือการสะสมพลังงานแห่งบุญบารมี และเมื่อพลังงานนั้นมากพอ จักรวาลจะไม่อาจปฏิเสธการมอบสิ่งดีๆให้คุณได้เลย หลายคนอาจสงสัยว่าการทำบุญเกี่ยวอะไรกับโชคลาภ แต่แท้จริงแล้ว บุญกุศลเปรียบเสมือน พลังงานบริสุทธิ์ที่เราสร้างขึ้นจากความตั้งใจดี และจักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานนั้นเสมอ เมื่อคุณทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการถวายอาหารพระ การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่การพูดคำดีๆให้ใครสักคน คุณกำลังปล่อยคลื่นพลังแห่งความเมตตาออกไป และคลื่นพลังนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นโชคลาภ เป็นโอกาส และเป็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณ จงเชื่อเถิดว่าไม่มีการให้ครั้งใดที่จะสูญเปล่า ทุกการให้ย่อมกลับคืนมาเสมอ เพียงแต่บางครั้งกลับมาในรูปแบบของเงินทอง บางครั้งกลับมาในรูปแบบของสุขภาพ บางครั้งกลับมาในรูปแบบของโอกาสที่คุณไม่คาดฝัน และบางครั้งกลับมาในรูปแบบของคนดีๆที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณ การสร้างกุศลยังช่วยชำระพลังงานลบที่กักเก็บอยู่ในชีวิตคุณ เหมือนกับการล้างกระจกที่เต็มไปด้วยฝุ่น เมื่อฝุ่นหายไป แสงแห่งโชคลาภก็สามารถส่องเข้ามาได้อย่างชัดเจน หลายคนทำงานหนัก พยายามมาก แต่กลับไม่พบความก้าวหน้า นั่นเพราะพลังงานในชีวิตยังเต็มไปด้วยสิ่งที่ปิดกั้น และกุศลคือสิ่งที่จะเปิดประตูเหล่านั้นออก อย่าคิดว่าการทำบุญต้องเป็นเรื่องใหญ่โต บางครั้งการยื่นน้ำให้คนที่หิวน้ำ การยกยิ้มให้กับคนเศร้า หรือการยกโทษให้กับคนที่เคยทำร้ายเรา ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้ว เพราะบุญไม่วัดกันที่จำนวน แต่บุญวัดกันที่ใจ ที่คุณตั้งไว้ตอนทำ เมื่อคุณสร้างกุศลด้วยใจที่บริสุทธิ์ จักรวาลจะบันทึกพลังนั้นไว้ในเส้นทางชีวิตของคุณ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พลังงานบุญนั้นจะผลักดันให้โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหยุด ดังนั้น หากคุณอยากเสริมพลังแห่งโชคลาภในชีวิต จงทำบุญ จงแบ่งปัน และจงสร้างกุศลอย่างต่อเนื่อง เพราะนี่ไม่เพียงทำให้คุณดึงดูดความมั่งคั่ง แต่ยังทำให้จิตใจคุณเป็นสุข เบาสบาย และพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆในทุกๆวัน บางครั้งโชคลาภไม่ได้มาในรูปของทรัพย์สินเงินทองทันที แต่จักรวาลอาจกำลังมอบ โอกาส ให้กับคุณ โอกาสที่จะได้พบคนที่ใช่ ได้เริ่มต้นงานใหม่ที่ตรงกับใจ หรือแม้แต่โอกาสในการตัดสินใจบางอย่างที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล หากคุณเปิดใจรับรู้ คุณจะเห็นว่าโชคลาภไม่เคยจากคุณไปไหนเลย เพียงแต่รอวันที่คุณพร้อมจะคว้ามันไว้ด้วยสองมือ วันนี้พลังจักรวาลกำลังส่องสว่างมาทางคุณ ส่งสัญญาณให้คุณตื่นรู้ ว่าเส้นทางชีวิตกำลังจะเปิดกว้าง อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลมาบังตา จงเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง คู่ควรกับความสุข และคู่ควรกับทุกสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้น จงยิ้มให้กับตัวเองและพูดว่า วันนี้จักรวาลมอบโชคลาภให้กับฉัน คำพูดเล็กๆนี้ จะเป็นพลังที่ทำให้หัวใจคุณเชื่อ และเมื่อคุณเชื่อ จักรวาลก็จะตอบสนองความเชื่อนั้น ด้วยการนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไม่ขาดสาย เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากเงินทอง แต่เริ่มจากความคิด ความศรัทธา และการเปิดใจ เมื่อใจคุณสอดคล้องกับพลังจักรวาล เส้นทางแห่งโชคลาภก็จะค่อยๆคลี่คลายออกมาเหมือนแสงอรุณที่ไล่ความมืด ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดความมั่งคั่งที่หลั่งไหลเข้ามาได้ ตราบใดที่คุณยังเปิดใจและยืนหยัดที่จะรับมัน เมื่อคุณเข้าใจว่าโชคลาภคือพลังที่หมุนเวียนอยู่รอบตัว คุณจะไม่วิ่งตามโชคอีกต่อไป แต่คุณจะเปลี่ยนมาเป็นผู้ดึงดูดโชคเข้ามาในชีวิตแทน เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเหล็ก ใจที่สว่าง ใจที่ศรัทธา และใจที่มั่นคง จะดึงดูดพลังดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องดิ้นรน ทุกการกระทำเล็กๆของคุณ ล้วนเป็นการบอกจักรวาลว่า คุณพร้อมจะรับโชคลาภแล้ว เมื่อคุณทำความดี เมื่อคุณแบ่งปัน เมื่อคุณให้อภัย หรือแม้แต่เมื่อคุณนั่งเงียบๆด้วยใจที่สงบ สิ่งเหล่านี้คือการปรับคลื่นความถี่ในจิตใจให้ตรงกับพลังจักรวาล และนั่นเองที่ทำให้โชคลาภไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย เหมือนน้ำที่ไหลลงสู่ที่ต่ำโดยไม่ต้องมีใครผลักดัน จำไว้นะ ความมั่งคั่งไม่ได้เป็นเพียงแค่การมีเงินทองมากมาย แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการที่คุณมีใจที่อุดมสมบูรณ์ มีพลังใจที่เข้มแข็ง และมีความศรัทธาว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้กำลังโอบอุ้มคุณอยู่ ดังนั้น เมื่อคุณได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ จงปล่อยให้คำพูดเหล่านี้ซึมลึกลงในใจ เปลี่ยนความคิดของคุณ และเปลี่ยนพลังงานที่คุณแผ่ออกไป เพื่อให้คุณเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดความมั่งคั่ง และดึงดูดสิ่งดีๆทุกประการเข้ามาในชีวิต จักรวาลได้ส่งสัญญาณถึงคุณแล้ว ว่าคุณคือผู้คู่ควรกับโชคลาภ คุณคือผู้ที่พร้อมจะก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่ง อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความลังเลมาบดบังแสงสว่างที่กำลังจะมาถึง วันนี้ ขอให้คุณตั้งใจรับพลังแห่งจักรวาลนี้ เชื่อมั่นในตัวเอง และเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เปิดกว้าง แล้วคุณจะเห็นว่าความโชคดี ความมั่งคั่ง และความสุขที่คุณปรารถนากำลังเดินเข้ามาหาคุณจริงๆ